เรื่องราวความลี้ลับจากสถานที่โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพในประเทศไทย มักจะมาปรากฏให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดกับข่าวนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว แอบหยิบดินกลับบ้านเป็นของที่ระลึก แต่ก็ต้องรีบส่งไปรษณีย์กลับมาคืน เพราะคาดว่าน่าจะเจอกับเรื่องลี้ลับ วันนี้จะนำเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังว่าเหล่าคนมือดีที่ไปเที่ยวสถานที่ดังกล่าวแล้ว แอบหยิบสิ่งของติดไม้ติดมือกลับบ้าน ต้องประสบพบเจอกับสิ่งลี้ลับอะไรบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องเหล่านี้นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เริ่มกันที่เรื่องแรกเมื่อเพจ Facebook อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ได้โพสต์ข้อความว่าได้รับพัสดุชิ้นหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ส่งกระปุกดินพร้อมข้อความฝากถึงเจ้าหน้าที่โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า รบกวนฝากคืนดินที่ปราสาทหลังที่กำลังบูรณะ ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ซึ่งใต้โพสต์ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมกับมีบางคอมเมนต์เล่าด้วยว่า บอกเลยหยิบไปแบบนี้เจอดีแน่นอน คนพื้นที่จะรู้ดีว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน หรือ 20 กว่าปีที่แล้วญาติจากนครปฐมมาเที่ยวได้หยิบหินคล้าย พระกลับไปด้วยสุดท้ายต้องเอากลับมาไว้ที่เดิม พร้อมกลับมีคอมเมนต์ระบุว่า ชื่นชมได้แต่อย่าหยิบกลับมา ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวรายดังกล่าว ถึงต้องส่งดินกลับมาคืน แต่จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนั้นคาดว่าผู้ที่เอาสิ่งของ เช่นดินหรือหินที่เขาพนมรุ้งไปมักจะเก็บไปฝันเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับเขาพนมรุ้งจนต้องส่งกลับคืนดังกล่าว อย่าหาทำนักท่องเที่ยวส่งดินคืนปราสาทพนมรุ้งค่าเจออาถรรพ์ไม่ใช่รายแรกที่โดน เรื่องต่อมาเกิดขึ้นที่บ้านกุศิลาขันธ์จังหวัดนครราชสีมา เมื่อมีผู้เดินทางมาท่องเที่ยวชมปรางกูศิลาขันธ์แต่กลับมีมือดีนำก้อนหินจำนวน 4-5 กลับไปด้วยสำหรับสถานที่แห่งนี้ในสมัยโบราณเชื่อว่า น่าจะใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนในสมัยโบราณ ยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผู้สร้างปราสาทหินพิมายเชื่อว่าผู้นำก้อนหินไปกลับบ้านไป ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆเจ็บป่วย และโดนตามหลอกหลอนทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขจึงได้แอบนำก้อนหินทั้งหมดมาวางไว้ดังเดิม อาถรรพ์กูศิลาขันธ์มือดีหยิบก้อนหินโบราณกลับบ้าน หลอนจนต้องเอามาคืนที่เดิม เรื่องสุดท้ายต้องบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ใช่โบราณสถาน แต่เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ โดยเป็นเรื่องราวลี้ลับที่เล่าจากชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลทมอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ภายในป่าช้าโคกกลัน โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกเจดีย์5ยอดที่ใกล้กันนั้น ได้พบจอมปลวกกุมารไอ้ไข่ ซึ่งเรื่องราวสุดหลอนนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีคนไปเจอ รูปหล่อกุมารเป็นเนื้อผสมไม่ทราบชนิดสูงประมาณ 2 เซนติเมตร บริเวณฐานองค์กุมารมีข้อความระบุไว้ว่าพระอาจารย์กาหลง วัดเขาแหลมพุทธศักราช 2539 ถูกฝังอยู่ใต้โคนจอมปลวกเจดีย์5ยอดแต่ก็ได้มีมือดีมาขโมยรูปหล่อกุมารไปต่อมาไม่นานก็ได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่ง มีอาการกระวนกระวายมาร้องให้พระช่วยรดน้ำมนต์ให้ พร้อมบอกว่ารูปหล่อกุมารน่าจะอยู่บริเวณศาลเจ้าทางเข้าป่าเมื่อไปดูก็พบจริงๆขณะที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าชาวบ้านพบรูปหล่อกุมารอยู่ใต้โคนจอมปลวก เชื่อว่าไม่มีคนมาฝังไว้แน่นอนเพราะสภาพถูกฝังในดินจอมปลวก ที่สร้างทับน่าจะนานแล้วหลวงพ่อเอาไปเก็บไว้ที่วัดแล้ว แต่มีคนขโมยไปแต่เหมือนถูกของทำเข้าตัว จึงร้องให้นำกลับมาไว้คืนเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์แน่นอน มีชาวบ้านบางคนเห็นกุมารหญิงอีกหนึ่งองค์อยู่ในจอมปลวก จะเห็นต่อเมื่อเขาอยากให้เห็น หัวขโมยเจดีย์ฉกกุมารถูกจอมปลวกทับ วิ่งร้องให้มาคืนให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ อย่างไรก็ตามเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวชมความงาม และความศักดิ์ของสถานที่ต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ไปหยิบจับสิ่งของใด ในสถานที่นั้นไม่ว่าสถานที่ดังกล่าวจะมีเรื่องลี้ลับใดๆหรือไม่เพราะว่าจะถือเป็นการทำลายโบราณสถานและอาจเกิดความชำรุดเสียหายได้เรื่องราวความลี้ลับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดเก่าโบราณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบราณสถานเมืองกรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา มีเรื่องเล่าต่อเนื่องกันมาไม่ขาดล่าสุดมีชาวต่างชาติส่งพัสดุ ไปยังสำนักงานการท่องเที่ยวเที่ยงเทียสำนักงานใหญ่ โดยระบุให้ส่งต่อมายังสำนักงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยภายในพัสดุเป็นเศษซากอิฐปูนแตกหักจำนวน 3 ชิ้นขนาดไม่เกิน 3-5 นิ้ว และมีจดหมายระบุเป็นภาษาอังกฤษมีใจความแปลได้ว่า ขอความกรุณานำสิ่งของ 3 ชิ้นนี้ส่งคืนบริเวณวัดใดวัดหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยครับเพราะคนเอาไปอยู่ไม่เป็นสุข ฝากส่งคืนเจ้าของขอบคุณด้วยโดยทางสำนักงานการท่องเที่ยวไม่ขอระบุชื่อผู้ส่ง เจ้าหน้าที่ของสำนักงานการท่องเที่ยวเที่ยงเทียด โดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคยพบกับเหตุการณ์ลักษณะนี้มาบ่อยครั้ง ครั้งนี้นายภานุพงษ์แพ่งกุลเจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวเที่ยงเทียดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าได้รับพัสดุจากทางสำนักงานใหญ่ ให้นำไปไว้ที่วัดมหาธาตุซึ่งเชื่อว่าเป็นอิฐและเศษซากที่อยู่บริเวณดังกล่าว ทั้งนี้เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรป หรือเอเชียชอบที่จะลองของนำเศษก้อนอิฐเก่า หรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในเขตโบราณสถานติดตัวกลับไป บางคนก็คิดว่าจะไปเป็นเครื่องรางของขลังหรือของที่ระลึกแต่เมื่อนำกลับไปแล้ว ก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาเหมือนมีคนไปตามทวงคืน จนต้องส่งพัสดุคืนมายังสำนักงานการท่องเที่ยว ที่พระนครศรีอยุธยาอยู่หลายครั้งบางคนก็เคยนำมาคืนด้วยตนเอง และไม่ยอมที่จะเล่าเหตุการณ์บอกแต่เพียงว่าขอโทษที่นำติดตัวไป และจะไม่หยิบอะไรในเขตโบราณสถานอีกแล้ว นายภานุพงศ์ยังกล่าวด้วยว่าในคู่มือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยาก็จะระบุคำเตือนเรื่องการเข้าชมโบราณสถานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปีนป่ายก็มีคนตกลงมาหรือหกล้มบาดเจ็บ หรือเรื่องของการหยิบสิ่งของหรือเศษอิฐกลับไป แต่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนแล้วก็นำกลับมา ตนเชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนประวัติศาสตร์แห่งนี้ และยังเป็นสถานที่สำคัญที่ยังมีวิญญาณบรรพบุรุษอยู่จึงควรให้ความเคารพด้วย สาวปริศนาเจออาถรรพ์ปราสาทพนมรุ้งแอบฉกดินเป็นของที่ระลึกต้องรีบส่งคืน นักโบราณคดีอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเตือนนักท่องเที่ยวอย่าแอบหยิบฉวยวัตถุหรือสิ่งใด จากปราสาทพนมรุ้งติดมือกลับบ้านเพราะเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์หลังสาวปริศนา แอบฉกดินไปเป็นของที่ระลึก ต้องส่งใส่ไปรษณีย์ฝากเจ้าหน้าที่นำกลับไปไว้ที่เดิมโดยไม่ทราบสาเหตุ เผยที่ผ่านมามีคนแอบนำหินหรือดินกลับบ้านต้องส่งคืนหลายคน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จากกรณีเพจอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งบุรีรัมย์ ได้แชร์ภาพกระปุกสีดำบรรจุก้อนดินของปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งนักท่องเที่ยวรายหนึ่งได้ส่งมาทางไปรษณีย์หน้าซองพัสดุไม่ระบุชื่อผู้ส่ง แต่มีข้อความเขียนจะหน้าซองไว้ว่า รบกวนฝากคืนดินที่ปราสาทหลังที่กำลังบูรณะด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะซึ่งกลายเป็นเรื่องฮือฮาเพราะหลายคน เชื่อว่าหญิงนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอาจจะเจออาถรรพ์หรือสิ่งลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้เข้า คาดว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าว เดินทางมาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วแอบหยิบเอาดินบนปราสาทกลับไปบ้านด้วย แต่อาจจะเจออาถรรพ์หรือสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่าง จึงได้ส่งดินกลับมาคืนทางไปรษณีย์ มีการเดินทางไปยังอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยนายกฤษณพงษ์ภูลสวัสดิ์ นักโบราณคดีปราสาทเขาพนรุ้งให้ข้อมูลว่าทางสำนักงานได้รับ เอกสารเป็นซองจดหมายตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2564 โดยภายในมีเพียงดินที่บรรจุใส่ตลับสีดำหนึ่งตลับเท่านั้นและหน้าซองเขียนว่า รบกวนฝากคืนดินที่ปราสาทหลังที่กำลังบูรณะด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุว่าเพราะอะไรซึ่งหลังจากที่ตนเองมาทำงานที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้2 ปีก็ถือว่าเป็นเคสแรก แต่เท่าที่สอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ท่านอื่นที่ทำงานอยู่ที่นี่นานแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยมีลักษณะเดียวกันคือมีการนำดินหรือหินที่นักท่องเที่ยวอาจจะหยิบเอากลับไปบ้านด้วยนำกลับมาส่งคืน จากคำบอกเล่าก็ทราบว่าคนที่หยิบเอาไปฝันไม่ดีหรือมีอาการไม่สบาย โดยไม่ทราบสาเหตุแต่สำหรับเคสนี้ไม่ทราบว่าเจออะไรแบบไหน เพราะในซองจดหมายมีเพียงตลับบรรจุดินและข้อความให้นำกลับไปคืนที่เดิมเท่านั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สำหรับจุดที่นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวส่ง กรณีให้นำดินกลับไปไว้ที่เดิมตรงที่กำลังบูรณะนั้น ความจริงแล้วไม่ได้มีการบูรณะตามที่นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเข้าใจ แต่เมื่อช่วงประมาณเดือนมกราคม 2564 เป็นการขุดค้นเพื่อศึกษาชั้นทับถม ชั้นดินของปราสาทเท่านั้นซึ่งนักท่องเที่ยวอาจจะเห็นว่ากำลังขุดดินอยู่จึงเข้าใจว่าเป็นการบูรณะแต่จริงๆปราสาทพนมรุ้งบูรณะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2530 จากกรณีดังกล่าวก็อยากฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโบราณสถานด้วยว่า ควรจะชมและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเท่านั้น ไม่ควรจะหยิบเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากโบราณสถานเพื่อถือเป็นสมบัติของชาติ โดยเฉพาะพนมรุ้งถือเป็นโบราณสถานสัตว์เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ควรจะช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดดับไปจะดีกว่าส่วนกรณีที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว จะชอบหยิบจับเอาดินหรือหินจากปราสาทกลับไปเป็นของที่ระลึกด้วยนั้น อาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างแต่พอเอาไปแล้ว เจอกับสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ จึงได้ส่งกลับมาคืนที่เดิม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา